หลังจากที่เราทำงานมาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วเนี่ยตกตะกอนออกมา มันมีอยู่แค่ สาม เคล็ดลับเท่านั้นเอง และ สาม เคล็ดลับของเรานะครับ มันก็คือคำว่า สสส หรือก็ A B C เฮ้ย มันคืออะไรอะตัวเนี้ยจดก่อนจดก่อน คืออะไรนะ ขอให้เราลองคิดซิ เคล็ดลับของการพูดสาธารณะ มีอยู่แค่ สาม อย่างเท่านั้นเอง ถ้าภาษาอังกฤษคือ A B C ถ้าภาษาไทยครับ มีสออยู่ สามสอครับสอศาลาสบฤษีแล้วก็สอเสือ เราคิดว่ามันคือคำย่อจากอะไรบ้าง A แรกคืออะไรครับ attitude ภาษาไทยคือทัศนคติดีครับ ต่อมาครับ B ครับ body language หรือภาษาไทยคือคำว่า ภาษากาย แล้วตัว C สุดท้ายคือ C content หรือว่าสารที่พูด อ้าว เยี่ยมยอดสำหรับคนที่เป็นนักพูดหรือนักสื่อสารที่ดีครับ สามอันนี้สำหรับครูโอ๊ตนะ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จริง ๆ แล้วมีองค์ประกอบอีกหลายสิ่ง แต่ถ้าเรามี สาม สิ่งนี้ รับรองว่าเราจะสามารถเป็นนักพูดที่ดีได้ เริ่มต้นอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของทัศนคติครับ หลายๆคนลองทายซิว่าคนส่วนใหญ่เขามีการวิจัยมาครับ บอกบอกว่าในช่วงเขาวิจัยประมาณเป็นหลักแสนคนเลยนะ สิ่งที่คนกลัวหรือว่าโรคกลัว phobia เนี่ยครับ มีคนกลัวมากที่สุดที่ top three ของเรา กลัวการกลัวการพูดเก่งมากเลย อย่างหนึ่งเลยครับเขาบอกว่า public speaking หรือว่าการพูดสาธารณะนะครับ เป็นติด top ไฟว์ของการความกลัวที่เกิดขึ้นทั่วโลก อ้าวสำหรับวันนี้ครับ สิ่งที่ผมจะมาบอกเด็กๆว่า เราจะมาทำยังไงให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ อย่างแรกครับ เสียงของเรา voice ของเราเนี่ยแหละครับ ที่จะ MakeREALChange ได้ เพราะอะไร เพราะเสียงของเราครับ มันส่งมาจากสิ่งที่เราคิด ส่งมาจากทัศนคติที่ดี ส่งมาจากใจที่เราอยากจะช่วย ดังนั้นเราจะมาเริ่มต้นจากอันแรกก็คือเราจะมา stay calm หรือว่าขจัดความกลัวกันก่อน หลังจากนั้นครับเราจะมา speak with confidence พูดอย่างไรให้มั่นใจมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ต่อมาก็เป็นเรื่องของการ start with story นะครับ หรือว่าการที่เราจะเล่าเรื่องราวอย่างไร ให้คนฟังเนี่ยรู้สึกจับใจและก็จำเราได้ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายครับ จะเป็นช่วงของการทำ spark inspiration เมื่อเราพูดได้เราต้องสามารถจุดประกาย จุดพลังสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน อันแรกเลยในเรื่องของการลดความประมาทหรือว่า stay calm เราบอกเลยว่าอย่างแรกคือโลกของความกลัวนะครับ โลกความกลัวเนี่ยหนึ่งใน top ไฟว์ของเราคือการพูดต่อหน้าสาธารณะทำไมเราถึงรู้สึกกลัวต่อการพูดสาธารณะ ใครในนี้รู้สึกว่าเรากลัวการพูดต่อหน้าคนเยอะๆบ้าง แอบยกมือให้คนนิดนึงสิ เราไม่มีการเรียกนะ เราแค่อยากจะดูว่าในเนี้ยใครรู้สึกแบบนั้นบ้างอ่าโอเค หลายๆ คนเลย ทีนี้ถามต่อครับ แล้วใครในนี้รู้สึกโค้ดสบายใจ ไม่ได้แบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ความกลัวของผมผมควบคุมได้ผมสามารถอยู่ตรงนี้ได้แล้วผมไม่สั่น มีไหม อ่าเยี่ยมยอดดีดีหลายๆคนเหมือนกัน เยี่ยมยอดครับ วันนี้โค้ชจะทำให้หลายๆคนที่กลัวหรือรู้สึกประหม่านะครับกลายเป็นคนที่เป็นเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมีความมั่นใจแล้วรู้สึกสบายมากขึ้นกับการพูดต่อหน้าสาธารณะโอเคเราจะเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความกล้าเริ่มแรกของเราครับ เราจะเริ่มจากใครชอบน้องแมวบ้างนะครับใครน้องน้องแมวใครชอบน้องหมาทาสหมาทาสแมวบ้างเออชอบหมดเลยน่ารักเหมือนกันเหมือนกันชอบเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเป็นสิงโตหาวอยู่เราจะกล้าแบบนี้นะครับอ่ะเริ่มแรกครับคือการ relax ตัวเอง ในช่วงของการทำ Workshop วันนี้ของโอ๊ตอะโค้ชขอความร่วมมือจากทุกๆคนรวมทั้งคุณครูด้วยนะครับสามารถทำไปด้วยกันเลยก็คือเราจะโค้ชบอกว่าขออนุญาตทำมนุนนะทำนี้นะให้เราพูดคำว่า yes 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 ได้ได้ได้นะครับทุกคนครับสมมุติบอกว่าทุกคนครับลุกขึ้นได้ไหมตอบว่า yes อ่าเยี่ยมยอดทุกคนครับลองฝึกพูดได้ไหมครับ yes ดีมากครับทุกคนครับทุกคนจะประสบความสำเร็จและมีความมั่นใจในการพูดได้ไหมครับ yes ดีมากเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดนี่แหละคือ attitude หรือว่าทัศนคติอย่างแรกของเราเลยเอาละครับตอนนี้ทุกคนโค้ชจะมาบอกเทคนิคใครที่เก่งแล้วหรือรู้สึกว่าเราไม่ค่อยกลัวไม่เป็นไรตัวนี้มันจะช่วยทำให้เราสามารถสอนเพื่อนได้หรือว่าคุณครูหลายๆท่านรู้สึกว่าโค้ชเวลาที่เราจะต้องส่งเด็กแข่ง speech ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ตามภาษาอังกฤษก็ตามโครงการก็ตามเรามีของดีนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกๆเราอ่ะอยู่บนเวทีแล้วไอ้สิ่งที่เราจำหมดเนี่ยมันลืมหมดเลยหรือพูดได้นะแต่ว่าขาสั่นมือสั่นมีวิธีการในการขจัดความประหม่าอย่างไรตอนนี้ทุกคนครับให้ทุกคนยืนขึ้นมาเลยอ้าวยืนขึ้นมายืนขึ้นมา อย่างแรกเขาบอกว่าเราต้องทำ body scan ก่อนหรือว่าต้องทำการเช็คร่างกายของเราก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยมันมีความกลัวอยู่ตรงไหน ทีนี้เราจะเริ่มแบบนี้ครับทุกคนยืนตัวตรง อย่างแรกเลยคือขาของเราทั้งสองข้างนะครับจะต้องยืนกว้างไม่เกินไหล่ หลังจากนั้นถ่ายน้ำหนักครับลองถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้าแต่อย่าโน้มไปหาเพื่อนเยอะนะถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า เอ็นมาข้างหน้า กลับมาตรงกลาง เอ็นไปด้านหลังครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณส้นเท้ากลับมาที่ center ต่อมาลองถ่ายน้ำหนักไปอยู่ด้านข้างแบบนี้ด้านข้าง กลับมาตรงกลางโอ้โหปวดอยู่กลับมาข้างในเหมือนขาหนีบแบบนี้ แล้วก็ปิดโอเค หลายๆคนครับเวลาที่เราตื่นกลัวประหม่าขาเราจะหนึ่งจิกแบบนี้นะ สองเกร็งสาม ตัวเป็นแบบนี้ ดังนั้น อันแรกเลยคือเราต้อง stay firm หรือว่า stand firm นั่นคือเราต้องยืนให้ถ่ายน้ำหนักให้เท่ากัน มือวางไว้ข้างลำตัวแบบนี้อ่าเยี่ยมยอด เราจะมาทำ body scan กัน คนที่อยู่ทางบ้านนะครับ หรือว่าชมอยู่ทางออนไลน์ ตอนนี้ทำตามโค้ชได้เลย บางคนบอกว่าโค้ชยังไม่ตื่นไม่เป็นไรครับ ยืนขึ้นมาเลยโค้ชไม่เห็นอยู่นะครับอ่ะมา ทีนี้ให้เราเกร็งขานะครับ โดยการงุ้ม ปลายเท้าของเรานะครับ แบบนี้นิ้วเท้าของเราเข้า and relax one more time ครับ งุ้มขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ แล้ว relax ดีครับ ต่อมาให้เราเกร็งข้อโค้ชใช้คำว่าเกร็งข้อหรือว่าใช้คำว่า tense นะครับ เกร็งประมาณข้อตรงนี้ครับ เกร็งปุ๊บ เหมือนมันทุกอย่าง muscle หรือว่ากล้ามเนื้อมันบีบ แล้วก็ปล่อย อีกรอบครับ เกร็ง แล้วก็ปล่อยดีครับ ต่อมาเข่า บางคนเกร็งเข่าแล้วรู้สึกเข่ามันล็อกเนาะ ให้เราลองเกร็งเข่าครับ เกร็ง ปล่อย เกร็ง แล้วก็ปล่อย ต่อมาบริเวณหน้าแข้งตรงนี้ครับ อ่า ตรงน่องของเรา เกร็งน่อง เกร็ง ปล่อย เป็นไงลูกตะคริวเหรอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อยู่ตรงนี้ก่อนใจเย็นใจเย็น อีกรอบนึงครับ เกร็งฮึบ ปล่อย อ่า ต่อมาครับ บริเวณบั้นท้ายของเรา เกร็งได้เหมือนกัน บางคนพูดไม่ได้เพราะว่าบั้นท้ายมันเกร็งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเกร็งบั้นท้ายกันนะครับหนึ่งสองสามเกร็ง พูดได้ไหม ไม่ได้ ปล่อยอ่าเริ่มสบายแล้ว อีกรอบครับ เกร็ง ปล่อย โอเค เริ่มสบาย แต่อย่าให้อะไรออกมานะลูกนะ แค่เกร็งอย่างเดียวโค้ชขอเท่านี้แหละลูก ห้องนี้มีห้าร้อยกว่าคนนะครับ ต่อมาครับ บริเวณท้องของเรา บางทีท้องเกร็งแล้วเราหายใจไม่สะดวก เกร็งหน้าท้องปึ๊บ เวลากดไปแล้วมันจะแข็งแข็งอ่ากดไปจะมันแข็งแข็งปล่อย นุ่มๆ เกร็งอีกรอบครับ เกร็ง อ่าแล้วก็ปล่อย ดีครับ ต่อมาแขนบ้าง หรือว่ามือบ้าง มือครับ เกร็งทำมือแบบนี้ ปล่อย เกร็ง ปล่อย ต่อมาบางคนไม่เกร็งแบบนี้ แต่บางคนใช้วิธีการเกร็งคือการยืดแบบนี้ เขาจะยืดไว้ที่ข้างๆแบบนี้เลย เกร็ง แล้วก็ปล่อยสบายๆ ดีครับ ต่อมามาถึงที่บริเวณไหล่ของเราครับ เกร็งไหล่ relax good เกร็ง relax ปล่อยออกมา คอของเราเหมือนกัน คอตรงเนี้ย เวลาเกร็งปุ๊บมันจะแอบเห็นเส้นเลือดนะ แล้วยิ่งเวลาที่เราประหม่าเราพูด แล้วมันเกร็งตรงเนี้ย เสียงที่ออกมามันจะไม่ได้คุณภาพที่ดีดังนั้นเด็กครับ เกร็งคอครับ ขำอะไรครูโอ๊ตนี่โค้ชเกรงอยู่ ปล่อย โอเคเกรงอีกรอบครับ ปล่อย โอเค ดีครับต่อมาขากรรไกรหลายๆคนเกรงขากรรไกรเพราะว่าพูดไม่ออกโค้ชมันมีปัญหาหนึ่งที่เวลาเราเจอลูกศิษย์จะบอกบอกว่า โค้ช มันรู้นะว่าต้องพูดอะไรแต่มันพูดไม่ออกแล้วทำไมอ่ะมันพูดไม่ออกลักษณะเป็นไงมันแบบนี้ครูมันเกร็งๆแบบนี้ขากรรไกรเรามันไม่ขยับครับดังนั้นเราจะต้องวิธีการรู้ก่อนว่าส่วนไหนของร่างกายของเราที่มันเกร็งเกร็งขากรรไกรก็คือให้เรากัดฟัน and ปล่อย relax อ่ากัดฟัน ปล่อยเยี่ยมยอดต่อมาครับบางคนเกร็งปุ๊บจะอยู่ที่บริเวณคิ้วบริเวณคิ้วให้เราขมวดคิ้ว อย่าดูกลัวเพราะโค้ชขมวดไม่ได้ลูกโบท็อกแน่นมาก ได้เท่านี้จริงๆแต่ว่าทุกคนน่าจะทำได้เพราะเด็กๆทุกคนยังหน้าใสอยู่นะครับเกร็งคิ้ว ปล่อย คุณครูขำครูโอ๊ตอะเพราะมันไม่มันไม่หน้ามันเดิมอะเกร็ง นี่โกรธอยู่นะแต่ว่าปล่อย แอบอายอะไม่เป็นไรครับปล่อยนะต่อมาหน้าผากครับเลิกขึ้น ไม่มีริ้วรอยอ่าปล่อย อันนี้คือมาทำอะไรมาขายตัวเองมาเนี่ย เลิกขึ้นเออแล้วก็ปล่อยเยี่ยมยอดทีนี้ครับสิ่งที่โค้ชจะให้พวกเราลองทำเมื่อกี้เนี้ยลองเช็คซิว่าแต่ละคนเวลาที่เรารู้สึกตื่นเต้นหรือประหม่าเราส่วนไหนของเราในร่างกายที่เรารู้สึกว่ามันเกร็งสำหรับครูโอ๊ตนะ ช่วงแรกๆที่เราเพิ่งจะเริ่มพูดหรือว่าจะต้องเจอคนเยอะๆนะครับโค้ชจะเกร็งโดยการขาโค้ชจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ไหล่โค้ช จะแน่นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราพูดไม่ flow พูดไม่สบาย กลับมาที่ body scan body check ก่อน อ่าเมื่อเรารู้แล้วว่าตรงนี้เกร็ง หายใจสบายๆเมื่อตรงนี้เรางุ้มแบบนี้เราปล่อยแบบสบายๆทีนี้โค้ชลองให้เราสำรวจตัวเองก่อนว่าในห้องนี้แต่ละคนมีปฏิกิริยาของร่างกายกับความตื่นเต้นแตกต่างกัน เรารู้สึกว่าร่างกายส่วนไหนของเราที่รู้สึกว่าเกร็งแล้วเราสามารถขจัดมันได้ยังไงให้เรา ตะโกนพูดออกมาพร้อมกันมันจะได้ดูไม่ไม่เขินอายคิดก่อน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 ว่าเฮ้ยตรงไหนของเราวะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี้นี้ นี้ สมมุติว่ามันมีโค้ดมีสองที่สองจุดคือตรงนี้กับขาของเราอาจจะมีหนึ่งจุดสองจุดหรือสามจุดก็ได้ขอแค่สองจุดพอ จุดแรกของเราคืออะไรหนึ่งสองสาม อ่าเท้าเหมือนกันโขก็เป็นเท้าตรงนี้เนาะอันที่สองครับ บั้นท้ายไม่ใช่แขนกับมือแขนกับมือเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะ relax ครับอย่างแรกเลยสมมุติว่าเราทำสแกน body scan เสร็จนะให้เราทำสลัดมือแบบนี้สลัดเท้าครับ นิดนึงอ่าสลัดขวาซ้าย ต่อมาครับ สลัดไหล่ครับ อ่าโอ้โหเออเออเออนำเต้นดีกว่าอันนี้นำเต้นละต้องนำเต้นละอย่างเงี้ยนำเต้นละต่อมาหมุนไหล่ไปสบายๆ แล้วก็แบบนี้ ต่อมาครับเรามาวอร์มให้ขากรรไกรของเราเนี่ยไม่ตึงอันนี้คุณครูสามารถไปทำเอ็กซ์ไซส์ให้กับเด็กๆหรือว่าเด็กๆเองเวลาก่อนขึ้นทำแบบนี้เลยนะครับเหมือนเรามีหมากฝรั่งอยู่ แล้วเคี้ยวหมากฝรั่งฮึมอืม เคี้ยวก่อน เนี่ย ไม่ต้องเคี้ยวจริงนะ คุณครูตั้งใจกว่าเด็กอะเลิศอะ ต่อมาครับหมากฝรั่งติดด้านด้านแก้มขวาครับเอาลิ้นดันครับ ไม่แตกจริงๆครับอยู่ตรงนี้ครับซ้ายครับ อืมเคี้ยวต่อครับอืม เราไม่กลืนนะครับ เราหยิบออกมาครับแล้ววางลงครับอ่าดีมากเป็นการขยับเรียบร้อยแล้วเยี่ยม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 ทีเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเรารู้สึกเกร็งเราผ่อนคลายอย่างที่สองเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราสั่นให้เราสลัดมันออกแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นอีกอันนึงที่โค้ชบอกโค้ชจะสอนพวกนี้อยู่ก็คือการกระโดดเบาๆเดี๋ยวไม่ต้องกระโดดโค้ชกระโดดเองกระโดดเองเดี๋ยวโค้ชกระโดดกระโดดแบบนี้นะครับกระโดดแบบนี้นะให้มันรู้สึกว่าร่างกายของมันเนี่ยมีการวอร์มร่างกายบางคนแบบกระโดดตบอย่างนี้ก็ได้ก็จะช่วยได้แต่สุดท้ายท้ายสุดให้มันร่างกายมันอบอุ่นถูกต้องถูกต้องมันก็จะดีขึ้นเอาล่ะทุกคนนั่งลงพักสักนิดนึงเดี๋ยวจะเหนื่อยจนเกินไป